พอเรื่องการบ้านทำท่าจะนิ่งไปอีกสักพักใหญ่ถึงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้จากการประวิงเวลาและล็อกคอแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลรวมทั้งพรรค2ลุงมาร่วมเปิดหน้าโชว์รับผิดชอบดิจิทัลวอลเล็ตวันก่อนแม้จะมีกระเพื่อมอยู่บ้างจากฝ่ายเทคโนแครตที่ออกมาคัดค้านก็มาถึงการเมืองที่มาแบบคู่ขนานในสัญญาณของการกระชับอำนาจเกือบเต็มเรเวลจากเจ้าของระบบอย่างนักโทษชายทักษิณที่ถูกแทนค่าจากฝ่ายอนุรักษ์นิยมมาแต่ไหนแต่ไรว่าระบอบทักษิณอย่างที่ปรากฏผ่านมติปปช.เมื่อวานที่ไม่อุทธรณ์คำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มีการยกฟ้องและเพิกถอนหมายจับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ในคดีโครงการรถโชว์240 ล้านบาทไปก่อนหน้านี้ส่งผลให้ยิ่งลักษณ์ไม่มีคดีค้างใดๆเหลืออยู่ในปปช.และทำให้โดยรวมยิ่งลักษณ์นั้นเหลือเพียงคดีจำนำข้าวที่ศาลตัดสินลงโทษจำคุก5 ปีที่สัญญาและทิศทางดังกล่าวดูเป็นไปตามที่ทักษิณพูดไว้ที่เชียงใหม่ช่วงสงกรานต์ว่าต้องการให้น้องสาวกลับมาร่วมเล่นน้ำกับพี่ชายในปีหน้าถึงขนาดตอบเอออที่นักข่าวถามว่าอาจจะกลับมาที่ประเทศไทยในช่วงเดือนตุลาคมปีนี้เพราะคงไม่มีขั้นตอนกฎหมายที่ซับซ้อนแบบตนเองที่ปรากฏการดังกล่าวมาในจังหวะที่วันนี้ก็มีการออก action อีกครั้งของทักษิณหลังจากที่มีภาพไปเดินห้างที่ไอคอนสยามวันก่อนกับการที่วันนี้นายกเศรษฐาและพี่อ้วนภูมิธรรมดอดเข้าไปกินข้าวเที่ยงกับผู้นำจิตวิญญาณทักษิณที่ร้านอาหารในโรงแรมโรสวูดกรุงเทพมหานครถนนสุขุมวิทของแอมลูกสาวทักษิณในจังหวะกระแสข่าวการปรับครม.ยังกระเพื่อมใกล้ final หลังเศรษฐาบอกเมื่อวานว่าน่าจะนิ่งแล้วที่ว่ากันว่าต้องเคาะจบกันในวันพรุ่งนี้โดยมีการประเมินว่าจะมีการเปลี่ยนจากโพแรกบางส่วนมาเป็นปรับเล็กโดยเฉพาะในส่วนของรัฐมนตรีเพื่อไทยในขณะที่รัฐมนตรีพรรคร่วมที่ยังรอเคาะคือพรรคลุงรวมไทยสร้างชาติเรียกว่าการขยับของทักษิณแบบไม่รู้ว่าขยับและมีบทบาทกับรัฐบาลเพื่อไทยรวมถึงสัญญาณทางสะดวกการกลับบ้านของยิ่งลักษณ์ที่ปรากฏไล่เลี่ยกันด้านหนึ่งก็ถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณถึงฝ่ายอนุรักษ์ที่กำลังกระเพื่อมผ่านเทคโนแครตขวางโครงการเรือธงดิจิทัลวอลเล็ตทำนองเหมือนที่ทักษิณเคยเปรยดังคนที่ไม่ชอบก็ขอให้ต่างคนต่างอยู่ในขณะที่อีกมุมก็ถูกมองว่ามีอานันต์สัญญาการให้ทักษิณขยับเปิดหน้าในฐานะศูนย์หน้าอนุรักษ์นิยมใหม่ในการเดินหน้าสู้กับพรรคเด็กก้าวไกลที่ฝ่ายอนุรักษ์ต้องแลกมาด้วยการให้ทักษิณกลับมาอัปเกรดระบอบทักษิณกลับมาใช้งานในระบบเดิมอย่างที่เทพไทยเสนพงศ์ได้โพสต์ Facebook ทำนองสัญญาณการคืนสู่อำนาจของระบอบทักษิณชัดขึ้นเรื่อยๆโดยระบุหนทางการหวนสู่อำนาจของระบอบทักษิณกำลังเดินหน้าไปอย่างราบรื่นไร้อุปสรรคใดๆทั้งสิ้นหลังจากได้จับมือฮั้วอำนาจกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมแล้วทุกอย่างก็เป็นไปอย่างสะดวกโยธินทั้งคดีความทักษิณที่ยังเหลืออยู่1คดีเกี่ยวกับคดีกระทำผิดมาตรา112ซึ่งกำลังรอคำสั่งของอัยการสูงสุดในวันที่29พฤษภาคม 2567 ถ้าหากอัยการสูงสุดมีคำสั่งไม่ฟ้อง คุณทักษิณก็จะไม่มีคดีเป็นชนักติดหลัง ส่วนของยิ่งลักษณ์ศาลฎีกายกฟ้องไปแล้ว2คดี ยังคงเหลือเพียงคดีเดียวที่ตัดสินไปแล้ว นอกนั้นก็แทบไม่ต้องมาลุ้นคำตัดสิน โดยเห็นได้ชัดจากกรณีที่อัยการสูงสุดชี้ขาด ไม่อุทธรณ์คดีโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรี อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติโดยมิชอบไปแล้ว และล่าสุดที่ประชุมปปช.มีมติเอกฉันท์ไม่อุทธรณ์คำพิพากษาคดีโรดโชว์หลังจากนี้หนทางการควบคุมอำนาจรัฐในการปกครองประเทศของทักษิณผ่านรัฐบาลชุดนี้จะราบรื่นและง่ายดายและจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองมากที่สุดในประเทศไทยรวมถึงยิ่งลักษณ์จะต้องเดินทางกลับประเทศไทยได้อย่างสะดวกไม่มีอะไรติดขัดอย่าว่าแต่ไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวเท่านั้นอาจจะถึงขั้นไม่ต้องรับโทษเลยก็ว่าได้